สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกบอีกแล้วนะคะแม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้ค่ะกบมีเรียนตอนเช้า แล้วก็ ไปหาคุณหมอค่ะไปหาหมอฟันช่วงเที่ยง แล้วก็กบก็ทำขนมวาฟเฟิลค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกแป้งอยู่นะคะเอ่ออันนี้เป็นแป้งเค้กที่กบใช้อยู่นะคะ หลายคน ถามมาเยอะเลยค่ะว่าอยากเห็นรูปภาพของขนมปังที่กบใช้โอ้ยไม่ใช่ อยากเห็นแป้งที่กบใช้ว่าเป็นลักษณะไหนนะคะส่วนแป้งขนมปังกบใช้ยี่ห้อนี้นะคะไม่รู้ว่าตัวหนังสือมันจะกลับกันหรือเปล่านะคะตัวนี้ค่ะเดี๋ยวกบจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่ากบใช้ ตัวไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งธรรมดาค่ะอันนี้เป็นแป้งเค้ก เอ่อเดี๋ยวก็จะผสมกันค่ะส่วนเนยก็ใช้ธรรมดานะคะกบเคยบอกไปหน้านี้แล้วเนยอะไรก็ได้ค่ะ <coughs> วันนี้จะทำวาฟเฟิลเยอะมากๆนะคะเพราะว่าไข่เรามีเยอะมากค่ะ <laughs> นู่น กองเต็มข้างหลังเลยค่ะ วันนี้กบก็จะอยู่ในครัวทั้งวันนะคะทำขนมแล้วก็จะทำกับข้าวต่อเลยค่ะวันนี้กบมีเมนู นกกระทาผัดเผ็ดค่ะไม่รู้เรียกว่าผัดเผ็ดหรือว่าผัดกระเพรานะคะ อยากกินแบบอีสานอีสานอยากกินแบบเผ็ดๆนะคะ มีนกกระทาซื้อมาใหม่อีกสองตัวค่ะก็เลยคิดว่าอยากทำเมนูนี้กินค่ะ ช่วงนี้ก็สามีกบนะคะทำงานหนักมากเลยค่ะ เราเริ่มที่จะเก็บเงินนะคะเก็บเก็บเงินเพราะว่าปีที่แล้วเราจ่ายไปเยอะมาก ทุกคนก็จะเห็นว่ามีทั้งเอ่อสั่งฟืน แล้วก็ ติดโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีเอ่อเปลี่ยนเครื่องทำความร้อนค่ะเปลี่ยนตัวใหม่เลยทุกอย่างใช้เงินทั้งนั้นเลยแล้วก็บวกกับลูกสาวคนเล็กต้องจ่ายค่าเทอมนะคะ เอ่อตอนนี้ก็ลูกสาวก็อยู่ปีสามแล้วค่ะ คิดว่าปีหน้าก็เป็นปีสุดท้ายที่น้องจะเรียนจบแต่ก็ต้องจ่ายค่าเทอมอีก <laughs> ก็เลยพากันขยันเก็บเงินค่ะตอนนี้เผื่อว่าพอน้องจบเราจะได้กลับไปฉลองเอ่อวันที่น้องรับปริญญากันนะคะ ส่วนลูกสาวคนโต เขาก็ทำงานแล้วนะคะก็กำลังเป็นช่วงเก็บเงินสร้างตัวเหมือนกันค่ะ กบก็ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเอ่อค่อยไปคิดมากค่ะ คอนเทนต์ว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไร happy อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ช่วงนี้ก็ชีวิตก็เรื่อยๆค่ะที่ประเทศไทย กบก็จะ call วิดีโอถึงแม่เอ่อทุกวันอาทิตย์ค่ะ หรือถ้ามีเวลาก็จะคุยนานๆ เอ่อนานสุดก็สี่ชั่วโมงค่ะ เวลา call วิดีโอกับแม่นะคะ ตอนนี้ก็เวลาเรามันไม่ตรงกันนะคะ ห่างกันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ระหว่างเอ่อเบลเยียมกับประเทศไทยนะคะ เราตื่นที่นี่ช่วงเช้า เราโทรไปก็เป็นช่วงเอ่อเที่ยงช่วงอะไรของแม่แล้วนะคะ บางทีกบก็จะโทรช่วงเที่ยงของที่เบลเยียม แม่ก็เข้านอน แต่ว่าแม่ก็ยังแบบตาปลือๆคุยกับกบอยู่นะคะเอ่อต่ำสุดก็สองชั่วโมงที่คุยกันมากสุดก็สี่ชั่วโมงนั่นแหละค่ะ กบก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับชีวิตกบด้วยก่อนที่จะมาอยู่เบลเยียม ก่อนที่จะมาเจอกับแฟนฝรั่งชีวิตผ่านมายังไงบ้าง กบก็ไม่ได้มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่ากบไม่อยากจะไปพาดพิงถึงชีวิตของคนอื่นเขานะคะ มันก็มีทั้งดีและร้ายนะคะ แต่ว่าถือว่าโชคดีแล้วค่ะที่กบมาเจอสามีกบคนนี้นะคะ เขาดีมากๆเลยค่ะ ช่างแป้งค่ะ ช่างแป้ง แป้งขนมปัง แป้งขนมปังค่ะ <laughs> หกร้อยกรัม ส่วนผักที่กบปลูกไว้นะคะ เริ่มแบบโตกันมากแล้วค่ะ วันนี้ทำขนมทำกับข้าว เรียนหนังสือไปหาหมอก็คือหมดแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ พรุ่งนี้ก็เป็นวันว่างค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการแยกต้นกล้าพวกผักที่มันยืดมันยาวมันโตแล้วนะคะ ใส่กระถางต่างหากให้เขาอยู่แบบกระถางใครกระถางมันไปเลย แล้วก็ รอจนกว่าอากาศจะร้อนๆค่ะ ถึงจะไปปลูกข้างนอกนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้มี plan ว่าจะไปทานข้าวนอกบ้านค่ะ เพราะว่าสามีเขา ใจดีอะไรไม่รู้เขาบอกว่าไปกินข้าวนอกบ้านกันเถอะ <laughs> แล้วก็นานแล้วที่ไม่ได้ไปกินร้านนี้นะคะ ร้านอาหารกรีกค่ะ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วกบก็จะชอบไปร้านร้านนี้แหละค่ะ ชอบไปกิน เอ่อ แกะย่าง แกะย่างร้านนี้อร่อยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยนะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้ไป เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยชอบออกไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ เพราะว่าทำกับข้าวเองอยากกินรสชาติไหนเราก็ทำเองใช่ไหมคะ แต่สามีน่าจะอยากแบบผ่อนคลาย อยากไป เอ่อ คุยข้างนอกอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปพบผู้คนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเราจะได้มีเวลาคุยกันด้วย เพราะว่าส่วนมากเวลาที่กบอยู่บ้านกับสามีนี่นะคะ เอ่อ เอ่อเวลาที่เขาทำงานเสร็จแล้วอะกบก็จะอยู่เอ่อกับคอมพิวเตอร์ของกบเนาะอยู่กับโน้ตบุ๊กของตัวเองแล้วก็ฟังเรื่องราวใน YouTube อะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เวลาสามีทำงานเสร็จแล้วมามานั่งคุยกันก็นั่งคุยกันแป๊บเดียวเพราะว่าสามีก็จะดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยกบก็จะเล่นเอ่อเกมของกบบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับ วิดีโอของกบนะคะ เอ่อแล้วก็กินข้าวกันแค่นั้นนะคะแล้วดูหนังดูหนังก่อนเข้านอนทุกวันแต่ว่าดูหนังเอ่อเอ่อ Netflix นะคะแล้วก็ก่อนเข้านอนทีนี้มันก็ ชีวิตมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ เอ่อก็ไม่ได้ถึงว่าน่าเบื่อนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราไปทานข้าวข้างนอกอ่ะมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปดูทีวี <laughs> ไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับมือถือหรือแม้แต่เอ่อ เอ่อ iPad อะไรพวกนี้เลยนะคะเราก็จะอยู่นั่งตรงข้ามกันแล้วก็นั่งคุยกันคุยได้ทุกเรื่องคุยเรื่องงานคุยเรื่องครอบครัว เอ่อเรื่องลูกสาวแล้วก็เรื่องเพื่อนทุกอย่างค่ะเราคุยเราคุยกันได้หมดแม้แต่เรื่องอาหารเรื่องอะไรทุกอย่างเราก็มันมีเวลาให้กันนะคะสามีเขาคงจะชอบแบบนั้นนะคะคลายเครียดของเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวจะมีไปทานข้าวบ้านเพื่อนค่ะไปทานข้าวบ้าน บ้านไม่ใช่บ้านเพื่อนไปทานข้าวบ้าน เพื่อนของเพื่อนลูกสาวเอ่อพ่อแม่เขาไม่เคยพบกบเลยแล้วก็เราไม่เคยไป meeting กันเลยมีแต่ไปส่งลูกสาว ไปเอ่อไปหาเพื่อนไปนอนกับเพื่อนแค่ไปส่งแล้วก็ไปรับเวลาที่เขาไปเที่ยวฝรั่งเศสอิตาลีนะคะเราก็เอาลูกเราเนี่ยไป drop ไว้ไปทิ้งไว้ที่บ้านเขาแล้วก็นอนที่นั่นตอนเช้าพ่อของเพื่อนก็จะขับรถไปส่งลูกสาวทั้งสองคนที่สนามบินในช่วงที่เขาว่างเขาก็จะไปส่งอย่างเงี้ยส่วนเวลาที่ไปรับเราว่างเราก็จะไปรับที่สนามบินแล้วก็ไปส่งลูกๆที่บ้านของเขาอย่างนี้นะคะเราก็จะเอื้ออำนวยความสะดวกกันอย่างนี้ตลอดแต่เรายังไม่เคยกินข้าวด้วยกันนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าทำขนมเสร็จด้วยจะเอาเอ้ยถ้าทำขนมเสร็จแล้วก็จะเอาไปฝากเขาด้วยนะคะ ดู อันนี้หมดแล้ว <laughs> อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว เหลือแค่นิดเดียว แป้งเค้กร้อยแปดสิบ ต่อสูตรน้อย วันนี้สูตรใหญ่จะอยู่ที่สามร้อย สามร้อยแปดสิบไม่ถึงสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบ แล้วก็อีกอย่างค่ะเพื่อนบ้านก็จะย้ายไปแล้วค่ะคุณป้าข้างบ้าน ได้เวลาย้ายบ้านแล้วค่ะ สิ้นเดือนนี้แหละ เขาก็ย้ายแล้ว เราก็จะไม่รู้ว่าใครจะมาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ ผมคิดถึงแน่เลย เอ่อ คุณป้าข้างๆบ้านเนี่ยจะชอบแบ่งกระถางต้นไม้ พวกแก้ว พวกถ้วย พวกชาม ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าเอาถ้วยกาแฟค่ะ กล่องเบลเลอร์เลยมาให้กบค่ะ เอ่อ คุณป้าบอกว่าคุณป้ามีเยอะแล้ว หลังจากที่สามีคุณป้าตาย คุณป้าก็ดูเหงาๆนะคะ ช่วงนี้ก็เล่นกับหลานน้อยไป นี่แหละค่ะ แล้วก็เพื่อนของกบที่คนไทยด้วยเนาะ ก็จะพากันย้ายกลับประเทศไทย หลายๆคนเลยค่ะ มีแต่คนย้ายบ้านนะคะ ช่วงนี้ ย้ายบ้านไปอยู่บ้านหลังใหม่ ส่วนเพื่อนคนไทยก็ย้ายกลับประเทศไทยค่ะ ขายบ้านที่ประเทศไทยแล้วก็ย้ายกลับไปทั้งสามีเลยค่ะ สามีเขาก็ เอ่อ ไปอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวกบก็จะตามไปค่ะ <laughs> อยู่ไม่นานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวก็จะได้กลับไปอยู่ประเทศไทยเหมือนกันค่ะ ไปอยู่โคราชบ้านเราไปอยู่อีสานนะคะ ไปปลูกผักปลูก ไปปลูกผักอยู่โคราชค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งสูตร สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ สำหรับแป้งเค้กค่ะ อ๋อ แล้วกบก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของกบในแต่ละครั้งด้วยค่ะ ไม่ได้มีโอกาสขอบคุณเลยนะคะ ช่วงนี้ทำคลิปจบแล้วจบเลยค่ะ <laughs> มีแต่เวลามาสวัสดีนะคะ เอ่อ กบก็ถ้าคลิปนี้ก็จะจบเหมือนเดิมค่ะ จบแล้วจบเลยเหมือนกันนะคะ ทำอาหารเสร็จแล้วก็จบเลย ก็ขอตัวลาทุกคนไปด้วยตอนนี้เลยแล้วกันนะคะ ตอนจบคลิปจะได้ไม่ต้องสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยแมลง <laughs> เอ่อ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เมนูของกบก็เป็นนกกระทานะคะ นกกระทาผัดกระเพราหรือผัดเผ็ดนี่แหละค่ะ เอาแบบเผ็ดๆนะคะ เป็นนกกระทาตัวเล็กๆค่ะ แค่สองตัวเองนะคะ แล้วก็ตำพริกเองค่ะ วันนี้จัดเผ็ดๆเลยค่ะ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ก็ดูเขาทำสะอาดนะคะ ทุกคน ดูข้างในโล่งมากเลยค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สะอาดสะอ้านมากๆถ้าเราจะทำเป็นพวกอบยัดข้างในก็ยัดได้เลยนะคะ ยัดพวกเครื่องแกงพวกอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็สองตัวเล็กๆเองเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กบก็จะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ